ตอบคำถามคุณสไปเดอร์แมนนะครับที่ถามว่าจะก่อบ้านเนี่ยใช้อิฐบล็อกหรืออิฐมวลเบาดีกว่ากัน ทีนี้ข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันที่มันชัดเจนเลยนะ ก็คืออิฐมวลเบาเนี่ยมันป้องกันความร้อนได้ดีกว่า ส่วนราคาจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวให้เราลองดู ก็คือตรงนี้ที่ถามมาก่อ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตรสำหรับอิฐบล็อกเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตรเนี่ยมันจะเป็น สิบสาม ก้อนต่อตารางเมตรนะคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ก็ใช้ สองพันห้าสิบสี่ สองพันห้าสิบสี่ ก้อน ส่วนอิฐมวลเบาเนี่ย แปดจุดสามสาม ก้อนต่อตารางเมตร แปดจุดสามสาม คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ก้อน ทีนี้ทีนี้มาดู สองพันห้าสิบสี่ เนี่ย อย่างตอนนี้ราคาเที่ยวเนี่ย เที่ยวหนึ่งมันตกก้อนละห้าบาทสามสิบ คูณ ห้าจุดสาม หนึ่งศูนย์แปดแปดหก ส่วนมวลเบา ราคาประมาณ อันนี้ถ้าเป็นเที่ยวเฮียเก่าขายอยู่ประมาณ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบแปด บาท ประมาณนี้ ยี่สิบหก บาทมาแล้วแต่ช่วง ตอนนี้ยี่อาจตีไป ยี่สิบแปด บาทแล้วกันอ่ะ ยี่สิบแปด ก็คือ สามหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ กว่าบาท ก็คือราคา หนึ่งหมื่น กับ สามหมื่นหกพัน ทีเนี้ยราคามันจะต่างกันพอสมควร อันเนี้ยขึ้นอยู่กับงบประมาณแหละว่าเราอยากได้แบบไหน แต่ที่เฮียเก่าชอบเฮียเก่าชอบแบบนี้ ที่บ้านเฮียเก่าอ่ะตอนสร้างอ่ะเฮียเก่าเอา double block เลย เอาอิฐบล็อกนะ ก่อสองชั้นขึ้นมา ไอห้องนั้นอ่ะอุณหภูมิอ่ะ เย็นกว่าห้องอื่น เวลาหน้าร้อนจะเย็นกว่า เวลาหน้าหนาวจะอุ่นกว่า เออ แม่งดี แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยใช้ตัวไหน เขียนคอมเมนต์มาบอกกันบ้าง อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาเฮียเก่า สวัสดีครับ